เซาโลและคนทำวิทยาคม พระธรรมกิจการของอัครทูตบทที่ 13 ข้อ 4 ถึงข้อ 12 เหล่าสาวกของพระเยซูประกาศพระกิตติคุณด้วยความกระตือรือร้นและขอบคุณพระเจ้าที่มีการสร้างคริสตจักรขึ้นในสถานที่ที่เรียกว่าอันทิโอก คริสตจักรอันทิโอกเป็นคริสตจักรแห่งแรกในประวัติศาสตร์ที่เรียกว่าคริสเตียน พวกเขาต้องอธิษฐานอยู่เสมอโดยคิดว่าควรทำอะไรเพื่อแผ่นดินของพระเจ้า นี่คือสิ่งที่พระเจ้าตรัสกับคริสตจักรอันทิโอก เราต้องการให้คริสตจักรอันทิโอกส่งคนของคริสตจักรออกไปประกาศพระกิตติคุณเพื่อปฏิบัติตามพระวจนะของพระเจ้า คริสตจักรในอันทิโอกจึงส่งคนสองคนคือบารานาบัสและเซาโล การส่งไปเช่นนี้เหมือนกับการที่ส่งมิชชันนารีไปยังประเทศที่ไม่ได้เป็นคริสเตียน บารานาบัสและเซาโลเดินทางไปประกาศข่าวประเสริฐในเกาะไซปรัสพร้อมกับยอห์น ผู้ว่าราชการเมืองชื่อเซอร์จิอุส พอลัสได้ยินว่าบารานาบัสและเปาโลกำลังพูดถึงพระเยซูในธรรมศาลาของพวกเขา ดังนั้นท่านจึงเรียกให้บาราบัสและเซาโล และคิดที่จะไล่พวกเขาออกจากเกาะหากพวกเขายังเล่าเรื่องแปลกๆ อย่างไรก็ตามเซอร์จิอุส พอลัสใคร่ที่จะฟังเรื่องราวของบารานาบัสและเซาโลเกี่ยวกับพระเยซู ดังนั้นท่านจึงได้ฟังพระธรรมของพวกเขาเป็นเวลานาน แต่มีคนทำวิทยาคมคนหนึ่งชื่อบาระเยซูที่ไม่ชอบเหตุการณ์นี้ เขาใช้อุบายและทำวิทยาคมสารพัด เพราะไม่ต้องการให้ผู้ว่าราชการเมืองเชื่อในพระเยซูคริสต์ ดังนั้นบาระเยซูจึงพูดว่า อย่าเชื่อเลย เรื่องราวเกี่ยวกับพระเยซูและการตรึงกางเขนเป็นเรื่องหลอกลวงทั้งสิ้น จากนั้นเปาโลจึงพูดกับคนทำวิทยาคมว่า เจ้าเต็มไปด้วยอุบายและเล่ห์เหลี่ยมสารพัด อย่างเจ้าจะไม่หยุดบิดเบือนแนวทางที่ถูกต้องของพระเจ้าอีกหรือ เจ้าจะตาบอดไปชั่วขณะหนึ่ง ไม่สามารถมองเห็นแสงสว่างของดวงอาทิตย์ได้เลย จากนั้นความมืดมัวก็ปรากฏบังเกิดแก่เอลีมัส คนทำวิทยาคมนี้ก็กลายเป็นคนตาบอด ผู้ว่าราชการเมืองก็ตกใจเมื่อเห็นสิ่งนี้ และในที่สุดท่านก็ได้เชื่อในพระเยซู ที่จริงแล้วเซาโลเคยคิดว่าตัวเองมีความรู้มาก และรู้มากเกี่ยวกับพระเจ้าในอดีต เขาเคยคิดว่าสิ่งที่เขาคิดและเห็นเป็นคำตอบที่ถูกต้องเสมอ ดังนั้นเซาโลจึงเป็นผู้นำที่ข่มเหงและฆ่าคนที่เชื่อในพระเยซูเสมอ แล้วเซาโลคนนี้ก็พบกับพระเยซู ตาบอดไป3 วันไม่สามารถมองเห็น นั่นคือตอนที่เขาตระหนักว่าทุกสิ่งที่เขาคิดคือคำตอบที่ถูกต้องนั้นผิดทั้งหมด และสิ่งที่เขาเห็นด้วยตาไม่ใช่ทุกอย่างเสมอไป นั่นเป็นสาเหตุที่เซาโลบอกคนทำวิทยาคมว่า เขาจะมองไม่เห็นสักพักหนึ่ง จนถึงเวลากำหนด เซาโลคิดว่าจะเป็นการดีที่คนทำวิทยาคมที่ไม่เชื่อในพระเยซูนั้นจะตาบอดไปชั่วขณะหนึ่ง เพื่อที่เขาจะได้มองเห็นพระเยซูในความมืดบอดเหมือนที่เซาโลเคยประสบมา ให้เราหลับตาลงสักครู่ ลองนึกย้อนกลับไปในทุกสิ่งที่เราคิดว่าเป็นคำตอบที่ถูกต้อง ลองนึกถึงสิ่งที่เราควรจะได้เห็นจริงๆ และอธิษฐานเผื่อสิ่งนั้น และในคำอธิษฐานของเรา พระเจ้าจะช่วยให้เราสามารถมองเห็นสิ่งที่เรามองไม่เห็น และทำให้เราตระหนักถึงสิ่งที่เราไม่เคยตระหนักมาก่อน